สวัสดีครับ ยังจำผมได้ไหมครับ ผมหม่องทองดีครับ เด็กชายหม่องทองดีที่เคยเป็นข่าวเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เรื่องที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับที่ประเทศญี่ปุ่น แต่เมื่อก่อนผมเป็นเด็กที่ไร้สัญชาตินะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกนอกประเทศได้ แต่ได้รับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน จึงได้มีสิทธิ์ไปทำการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่น รางวัลที่ได้ไปแข่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีอยู่สองรางวัล รางวัลที่หนึ่งก็คืออ่ารางวัลที่หนึ่งประเภททีม รางวัลที่สองก็คือรางวัลที่สามประเภทบุคคลครับ ก็สองรางวัลนี้ที่ไปทำมาก็รู้สึกภูมิใจมากครับ เพราะว่าผมได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย ตอนนี้ผมได้สัญชาติไทยแล้วครับ
หม่อง ทองดี บุคคลผู้ได้รับรองสัญชาติไทย ตามพระราชบัญญัติสัญชาติ มาตรา เจ็ด ทวิ วรรคสอง ว่าด้วยการทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทย
เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน พ่อกับแม่เนี่ยเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายครับ ทำงานในในสวนลิ้นจี่ แล้วแม่เนี่ยได้ได้ตั้งท้องผมมา แม่เนี่ยไม่กล้าที่จะไปคลอดผมในโรงพยาบาล ก็เลยคลอดผมในสวนลิ้นจี่ ตอนเด็กเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าสัญชาติเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนครับ ก็จนกระทั่งผมได้เป็นตัวแทนได้ไปแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนที่ผมเป็นบุคคลไร้สัญชาตินะครับ การที่ผมจะเดินทางออกนอกพื้นที่ต้องไปขอหนังสือเดินทางที่อำเภอล่วงหน้า สาม วัน ซึ่งทำให้ผมเสียเวลาและเสียโอกาสอีกหลายอย่างมากๆเลยครับ หลังจากจบการแข่งขันนะครับ ก็มีกฎหมายสำหรับบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศ ซึ่งผมเข้าหลักเกณฑ์และมีคุณสมบัติ ผมจึงได้ยื่นเรื่องขอแปลงสัญชาติและได้สัญชาติไทยมาครับ หลังจากที่ผมได้รับสัญชาติแล้วนะครับ ผมก็ได้กลับไปเรียน แล้วก็ได้รับถ่ายภาพทางอากาศ แต่ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์ผมมีปัญหา ผมเลยมาขับไรเดอร์ครับ เพื่อที่จะหาเงินไปซ่อมอุปกรณ์ และกลับมารับถ่ายภาพเหมือนเดิมครับ และผมอยากจะนำความรู้ที่มีไปสอนให้กับน้องๆทุกคนที่สนใจในเรื่องเครื่องบินกระดาษ และผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดในฐานะคนไทยคนหนึ่งครับ อยากให้ภาครัฐช่วยเหลือกลุ่มบุคคลไม่มีสัญชาติ อย่างน้อยให้เข้าถึงสิทธิพื้นฐาน เช่น การศึกษา การสาธารณสุข อยากให้พิจารณาให้สัญชาติสำหรับผู้ที่มีความรู้ความสามารถเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย